ไปกินแม่ปลาปาก
อุ้มมึงหันก่อน
เพราะว่าเพิ่นได้ตัวเดียว
อุ้มมึงฮะ อุ้มมึงฮะ
ถือปลาโนเต้นกับตัวหนึ่ง
อุ้มขึ้นมาฮะ
ตัวหนึ่ง นี่เด้ มองกันอยู่ เพราะว่าเฮ็ดแนวใดสิสร้างได้
ใช่ได้อีน่ะ
ให้มองสี่ตัวบางๆ เนี่ย
ถ่าย ถ่ายเอาตีล่ะ พี่ นี่ตีนี่ เอ้า
อยู่มาก่อน อยู่ดี
มองบางๆ มาถือคือหนึ่งลูกเมื่อเต็มมาที
ถือมองสี่อันเนี้ย
มองสี่เจ้าอันนี้ตัวหนึ่ง
เอาถ่ายเอา ถ่ายเอา ถ่ายเอา
ถ่าย
เออ จุ่มเข้ากันตี
กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับบ่าวพรคือเก่าทุกคน กับช่องบ้านท่งนาคำเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปหว่านแหทุกคน คิดอยากแบบก้อยปลาทุกคน ก็เลยสิไปเอาแหไปหว่านในหนองเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ทุกคน แบบกะว่าสิเอาปลานิลทุกคนมาเนาะ มาก้อยเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ทุกคน เดี๋ยวมาติดตามรับชมไปนำกันเนาะ ไปทุกคน เดี๋ยวเอาแหไปหว่านก่อนเนาะ แบบเป้าหมายของเฮามื้อนี้ก็คือแบบปลานิลทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ ไป แหของเฮาก็ ไป มาติดตามรับชมไปนำกันเนาะ ไปทุกคน
ฮะ ปิด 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 ปิด
โอ้ บ่เห็นเนาะ เด้ปลา
อะไรอ่ะ
ตึกบ่ ตึกบ่ฮะ มีแต่ปลา โอ้ เอาไปตึกบ่ฮะ ตะ
ตึกบ่จ้ะ
<laughs>
ตึกบ่เป็น
โอ้ ตัวใหญ่ อันนี้เด้ เห็นบ่ ฮากไม้ฮะ
ไหนก็จะคือบ่ตึกมัน
ฮะ
ตึกบ่ตึกมัน
ตึกแล้วมันบ่ถืก โอ้
ตึกเอาอีก
ตึกบ่ฮะ
ตึกบ่เป็น
เบิ่งปลาซิวหลายเลย
ไปกินแม่ปลาปาก
อุ้มมึงหันก่อน
เขาว่าเพิ่นได้ตัวเดียว
อุ้มมึงฮะ อุ้มมึงฮะ
คือปลาโนเต้นกับตัวหนึ่ง
อุ้มขึ้นมาฮะ
ตัวหนึ่ง นี่เด้ มองกระหยงอยู่ เพราะว่าเห็นยังได้สิช่างได้
ไม่ใช่ได้อีน่ะ
เห็นมองทีตัวบางๆ
ถ่าย ถ่ายว่าตีล่ะ พี่นี่ตีนี่ เอ้า
อยู่เบิ่งก่อน อยู่ดี
มองบางๆ มาถือคือหนึ่งลูกเมือกเต็มมาที
ถือมองทีอันเนี้ย
มองทีเจ้าอันนี้
เอาถ่ายเอา ถ่ายเอา ถ่ายเอา
ถ่าย
เออ จุ่มเข้ากันตี โอ้ ตัวนี้เขามาได้
อันนี้ก็ 200,000 มันขายเรือหันมันก็เอา มันก็ได้เลย 200,000 ปลาย 220,000 นี่ก็ 220,000 ก็ 200,000 240,000
220,000
จะก็
จะไปบ่ล่ะ
ตาหน่อย
บ่เอาไป
หมู่แน่
หลุดแล้ว
ตาหน่อยก็หาผู้
บัดไปขายเองนี่หลุดเด้อ มนุษย์นี่
ฮะ ก็บ่ได้หลุดทั้งมวลหั้นแหละ ข้อยก็ดี
โอ้ ยังบ่ได้ ตัว 200,000 มันก็หลุดตายเลย
200,000 อย่างที่หลายหลุด ป้าเฮามัน 2 โลพุ้นนี่ฮะ
เจ้าก็เว้าหมู่ ตาหน่อยก็หลาย
คอดนี่ก็อยากได้นี่
ให้มันเอาไป เอา
เอาไปโลดล่ะ
เอาไป สิຫຼຸດเด้อล่ะ เอา 220,000 ຫຼຸດก็ 200,000 ถ้วน อันนี้ก็พอดี 220,000
เจ้าได้ 220,000 เจ้าก็ได้เลย 20,000 20,000 สองโต
หนึ่ง สอง
สี่ ห้าพูด
พอดี
ห้าพูดนะ เขาก็เอาแต่สี่พูด
เออ เจ้าเอาพูดหนึ่ง
เจ้าพูดหนึ่ง บัดโตนี้หั่นเจ้า
ขายแต่ว่า
ข้อยขายให้เจ้า 200,000 นี่ โตละ โตหนึ่งเจ้าขายได้
เฮือนเบิด
250,000 ก็สุดเจ้า
เออ
ไป
เอาไปให้พ่อเฮือนแม่คอด
เออ ไล่ละซองนี่ เอา
เอาพอดีเป็น
400,000 นี่
เอาไป เอากระต่ามาเอา
จกอันนั้นเขานี่
กราบสบายดีอีกเทื่อหนึ่งทุกคน ตึกแหกะบ่ได้ทุกคน เลยมากินแจ่วเนาะ บ่ได้ทุกคน มัน ปลามันหลายอยู่แต่มันบ่ถืกเนาะ กินส้มดีกว่าทุกคน ได้แต่ปลาถืกมองเนาะ ปลาเพี้ยกับปลานวลจันทร์ทุกคน ปลาเพี้ย 3 โล 5 เนาะ แล้วกะปลานวลจันทร์นี่กะ 2 โลปลายทุกคน ตอนนี้เพิ่นกะเอาไปขายเรียบร้อยเบิดเลยเนาะ ไปทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวพรแหน่เนาะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์แหน่ทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เนาะ ไป สำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอจบแต่เพียงส่ำนี้แหละทุกคน นี่เนาะ